สวัสดีครับกรรมการทุกคน น้องชื่อเด็กชายวนันท์ นาคประเสริฐเด้อ อยู่ชั้นมัธยม 2/1 น้องก็จะมาเล่าเรื่องต้นกำเนิดนามสกุลวงศ์วิเศษ หลังจากการเอากฎหมายหื้อคนไทยต้องมีนามสกุลแล้วเนาะ เมื่อปี พ.ศ. 2456 แล้วหลวงเกษมฮาเสี้ยวเนี่ย กำนันคนทำบิดของตำบลฮาเสี้ยวได้ไปร่วมงานแสดงกสิกรรมมณฑลพิษณุโลก เมื่อปี พ.ศ. 2458 หลวงเกษมฮาเสี้ยวได้เข้าไปปรึกษาพญาสุรบดินทรสุรินทร์ลือชัย ซึ่งดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลพิโลก เพื่อขอหื้อเปิ้นเนี่ยตั้งนามสกุล เปิ้นถามหลวงเกษมว่า บรรดาพระบุรุษของหลวงเกษมแม่นเผอมีบรรดาศักดิ์สูงสุด หลวงเกษมก็บอกว่า พระวิเศษสังขวิชัย เปิ้นก็เลยตั้งนามสกุลหื้อว่า วงศ์วิเศษตั้งแต่ต้นมาครับ
จบแล้ว ต้นสกุลวงศ์วิเศษ เลขที่ 16 ข้ามไปเลยค่ะ ไปอบรม To Be ลำดับสุดท้าย เลขที่ 17 เด็กชายณัฐกิจ พิมพ์เสนาะ ม.2/1 หัวข้อโบสถ์หลังเก่าของวัดหาดเสี้ยว
สวัสดีครับ น้องชื่อเด็กชายณัฐกิจ พิมพ์เสนาะครับ อยู่ ม.2/1 ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องโบสถ์หลังเก่าของวัดหาดเสี้ยวครับ มีศิลาจารึกติดไว้อยู่ผนังโบสถ์ด้านขวาของโบสถ์หลังเก่าวัดหาดเสี้ยวครับ มีตัวอักษรธรรมและได้มีผู้ปริวาสหรือแปลเนาะ เป็นภาษาไทยกลางแล้ว มีใจความสรุปได้ว่า เมื่อปี พ.ศ. 2387 นับฮอดปี 2565 จีครบ 178 ปีแล้วครับ ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการฉลองโบสถ์และฉลองวัดหาดเสี้ยว โดยมี หนึ่ง เจ้าหัวอ้ายสมเด็จวัดบ้านตาด เจ้าอาวาสองค์ทำบิด ของวัดท่าเสี้ยว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ 2 แสงจันทร์ แสงปัญญา และแสงโทน ผู้นำการอพยพชาวพวนจากเมืองพวนเสียงขวาง มาตั้งหลักแหล่งที่อยู่บ้านท่าเสี้ยว เมื่อปี ค.ศ. 2379 ร่วมกันเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ลักษณะจุดเด่นของโบสถ์หลังนี้คือ 1. ปิ้นหน้าไปทางทิศเต๊อและมีประตูเข้าออกประตูเดียว คือด้านทิศเหนือ 2. มีเบอร์สีม้าตั้งติดอยู่ผนังโบสถ์ด้านกว้าง บ่คือโบสถ์บ่อนอื่นครับ 3. มีหลังคาหลายชั้นลดหลั่นกันลงมา 4. มีไม้ค้ำแพรองรับชายคาโดยรอบมีรูปสลักที่ไม้ค้ำแพเป็นรูปต่างๆ นำครับ 5. มีรูปวาดอยู่ที่เพดานโบสถ์ 6. มีหน้าต่างระบายอากาศและรับแสงสว่างทั้งด้านซ้ายและด้านขวา 7. โบสถ์หลังนี้ได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่น สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี ค.ศ. 2536 ครับ
ขอบคุณค่ะ ทั้ง 14 คนเรียบร้อย เดี๋ยวขอเวลาให้คณะกรรมการรวมคะแนนหน่อยหนึ่งเนาะ